ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ เรามีพระสมเด็จกริ่งคลองตะเคียน สุดยอดพระกริ่งเนื้อดินแห่งเมืองกรุงเก่า มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวนะคะ ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระสมเด็จกริ่งคลองตะเคียน รุ่นวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถปี 2547 ออกที่วัดกลางคลองตะเคียน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีวัดเยอะมาก และเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ตั้งใจจะไปไหว้พระให้ครบ9วัดค่ะ และวัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่ตั้งใจไปกราบค่ะ พระสมเด็จพระกริ่งคลองตะเคียน ถือว่าเป็นสุดยอดพระกริ่งเนื้อดินแห่งเมืองกรุงเก่าค่ะ เป็นพระเครื่องที่นักนิยมพระเครื่องทั้งหลายต่างแสวงหา เป็นพระเสริมกำลังใจ เป็นพระคู่ชีวิต คู่บ้านคู่เมืองชาวไทยมานาน จะมีการอุดกริ่งอยู่ที่ใต้ฐานนะคะ พระสมเด็จพระกริ่งคลองตะเคียน ใครมีไว้บูชาเป็นมงคลยิ่งนักค่ะ ตั้งแต่ปากคลองตะเคียนบนก็คือ วัดกลางคลองตะเคียนจนถึงบ้านยวน จนถึงปากคลองตะเคียนล่าง ชาวบ้านที่มีไว้บูชามีไม่มากนัก เพราะสมัยก่อนที่สร้างทำด้วยพลังเจตนาที่บริสุทธิ์ เรียกได้ว่าทำด้วยมือ รับจากมือ ถือเป็นใจต่อใจ ไม่มีมวลสารใดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ จึงเป็นที่ปรารถนาของสาธุชนค่ะ สำหรับพระสมเด็จกริ่งคลองตะเคียนองค์นี้นะคะ ได้จัดสร้างขึ้นมอบให้กับผู้ที่จอง และผู้ที่มาบูชาในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2547 ซึ่งเป็นวันที่วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ วัดกลางคลองตะเคียนค่ะ พระสมเด็จกริ่งคลองตะเคียน มีพุทธคุณเป็นเลิศทั้งในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี เป็นที่ปรากฏเลื่องลือมาแต่โบราณค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องเขี้ยวงานั้น ถือว่าเป็นสุดยอด จนโบราณอาจารย์มีคำกล่าวเปรียบเปยถึงพระกริ่งคลองตะเคียนไว้ว่า หน้าใหญ่ไหล่ยก อกต่ำ ผิวดำสนิท กันเขี้ยวขออสรพิษ ต้องคลองตะเคียน และนี่ก็คือเรื่องราวของพระสมเด็จกริ่งคลองตะเคียน สุดยอดพระกริ่งเนื้อดินแห่งเมืองกรุงเก่า ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ขอคนละ1ไลค์1ซับเพื่อเป็นกำลังใจ และฝากกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไป ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ